สวัสดีค่ะติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าก็มาถึงนาแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าพาคุณ เอฟ ซี นะคะ เดินมาดูผักนะคะ ป้ามาถึงก็หกโมงครึ่งนะคะ แต่เวลาขนาดนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆแล้วนะคะ เดินดูผักค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นผักหอมบัวนะคะ ผักหอมบัว ที่ใช้เมล็ดนะคะ ใช้เม็ดนะคะก้านะคะป้าออนขอมาจากเพื่อนบ้านนะคะ นี่นะคะ ก็เอามาชำเรียบร้อยแล้ว กำลังขึ้นงามนะคะ ป้าก็เอา มูลไก่นะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ผักหอมป้าหวานก็ยังไม่ขึ้นนะคะ อันนี้ผักหอมป้อมพ่อแม่พี่น้อง หอมป้อม หอมซี่ เบื้องหญ้า หญ้าขึ้น หลังจากไก่เคลียร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เหลือประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ผักหอม อันนี้ผักซี่เด้อค่ะป้าออนก็บอกผิดเนาะผักซี่ค่ะผักซี่ลาว อันนี้ผักกาดสร้อยนะคะผักกาดสร้อย ย่าพาบอกให้ป้าออนถอนเอาไปกินแล้วนะคะ ป้าออนบอกว่ายังน้อยอยู่ ยังไม่ถอนนะคะยังไม่ถอน เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเป็นเดินพะเบิ้งนะไก่เคียค่ะไก่เคีย สังเกตผักหอมบัวป้าออนเด้อค่ะเด้อกำลังขึ้นค่ะ นี่ก็ผักหอมซี่เด้อค่ะเด้อผักหอมป้อม ป้าออนหวานหนานยาวเลยค่ะ บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องแดดกำลังออก เดี๋ยวป้าก็กินกาแฟก่อนนะคะป้าถึงจะไปทำงานนะคะ ป้าก็ยังไม่ได้กินกาแฟ ก็ชงเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ แก้วกาแฟป้าอรนะคะ <coughs> แดดจ้าแท้น้อมือนี้ <coughs> มือนี้ได้หยังน้อใส่ห่อข้าว โอ้ยเบิ่งห่อข้าวป้าอรพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะห่อข้าว ห่อข้าวป้าอรเด้อค่ะเด้อนี่ ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว ก็มีไข่ค่ะมื้อนี้มีไข่ไข่ต้มค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะไข่ต้ม ไข่ต้มเด้อค่ะเด้อ ไข่ต้มค่ะสองหน่วย นี่นะคะไข่ต้มสองหน่วย เมนูค่ะเมนูมื้อนี้ ข้าวเหนียวกับไข่ต้ม กินง่ายๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ น้ำก็ไหลแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าออนก็กินกาแฟแล้วก็สิมาหดผักค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผักป้าก็ยังไม่ได้หดค่ะ เดี๋ยวมามาทารุ่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องผักป้าออนสีงามบอ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วปีใหม่ก็ได้ ป้าก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะกินกาแฟแล้วก็ กินกาแฟแล้วก็จะทำงานของป้าต่อนะคะก็จะลดลดผักค่ะพ่อแม่พี่น้องต่อนะคะนี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ